พาไปดูย่านเมืองเก่าตะกั่วป่าซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองด้านวัฒนธรรมของเพอรานากันหรือว่าอาคารชิโนโปรตุกีสและก็เป็นที่ตั้งของโรงเรียนเต้าหมิง
ใช่และช่วงนี้เขา บางที่บางท่านผ่านมาอาจจะเห็นว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันบริเวณถนนสายวัฒนธรรม
โรงเรียนเต้าหมิง คือหนทางสู่ความสว่างความรู้ส่องนำทางชีวิต
ตอนนี้กำลังถ่ายหนังอยู่ครับ เอ่อเรา
ซึ่งเต้าหมิงสองคำสั้นๆ เต้าคือหนทาง หมิงคือแสงสว่าง และปัญญารวมกันคือหนทางสู่แสงสว่าง หรือการนำพาสู่ปัญญา เต้าหมิงก่อตั้งขึ้นอย่างไม่เป็นทางการในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เป็นโรงเรียนจีนแห่งแรกและแห่งเดียวของจังหวัดพังงา ไม่ได้เกิดจากนโยบายรัฐแต่เกิดจากศรัทธาของชุมชน การร่วมแรงร่วมใจของคนจีนที่เข้ามาตั้งรกรากอยู่ในเมืองไทย ต้องการให้ลูกหลานได้เรียนหนังสือและก็ได้เรียนภาษาจีน อาคารเต้าหมิงสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า สะท้อนการผสมผสานระหว่างเทคนิคตะวันตก งานช่างฝีมือชาวจีน ช่างท้องถิ่นและและคติความเชื่อของชาวจีน เส้นสายทุกสัญลักษณ์บ่งบอกเรื่องราวความสมดุลระหว่างฟ้าดินและคน ยุคเฟื่องฟูของเต้าหมิงเดินทางผ่านกาลเวลามานานหลายศตวรรษจนสิ้นสุดการเดินทางเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โรงเรียนเต้าหมิงยุติการเรียนการสอน แต่เต้าหมิงไม่เคยหยุดสอนยังคงทำหน้าที่เป็นพื้นที่ของการรวมตัวการเรียนรู้และความทรงจำร่วมกันของคนที่มีฝันเดียวกัน และก็ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้เขาก็มีกิจกรรมการ
รวงต่างๆเนี่ย
ย้อนรำลึกถึง
มาอยู่ในนี้เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับตอนเด็กๆเรามีความรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเมื่อถึงงานเดือนสามหรือ
เต้าหมิงโรงเรียนสอนภาษาจีนแห่งแรกและแห่งเดียวในเมืองเก่าตะกั่วป่า ที่เป็นโรงเรียนราชโต๊ะเบง
งานเต้าหมิงเนี่ย ถ้าถ้ายุคผมมันเรียกงานเต้าหมิงแต่ถ้าเกิดคนยุคก่อนหน้านี้เขาเรียกว่างานเดือนสาม
เปิดทำการเรียนการสอนอย่างเป็นทางการเมื่อปีสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม
คือเขาจะจัด
และก็ปัจจุบันอาคารโรงเรียน
รสดีของกิน
ได้รับการบูรณะดูแลให้อยู่ในสภาพดี
ถือศีลทรงธรรม
มีการจัดกิจกรรม
ตะกั่วป่า
Memory of เต้าหมิง
เมืองที่มีความงดงามในทุกมิติ
เต้าหมิงความทรงจำที่ยังหายใจ
ทั้งต้นทุนธรรมชาติวัฒนธรรม
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
สัง
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ โรงเรียนเต้าหมิง อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา โดยเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโรงเรียนเต้าหมิง ร่วมกับเทศบาลเมืองตะกั่วป่า การการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพังงา องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา และภาคีเครือข่าย จัดงานนี้ขึ้นวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูโรงเรียนเต้าหมิง ในความทรงจำให้กลับมามีชีวิตชีวา เป็นพื้นที่ร่วมของผู้คนและชุมชนอีกครั้ง กิจกรรมในช่วงกลางวันนั้นเขามีการแข่งขันบาสเกตบอล เวทีเสวนาเมืองเก่าตะกั่วป่าในความทรงจำ
ก็คือ
กิจกรรมวันวานสารศิลป์
มาด้วยใจนะครับ แล้วก็
รับประทานอาหารค่ำมื้อพิเศษ
ประโคมชุดนะครับที่สวยที่สุดนะครับซึ่งสะท้อนถึงความเป็นอัตลักษณ์ของเมืองตะกั่วป่าแห่งนี้
เป็นอาหารพื้นถิ่นในตะกั่วป่า กิจกรรมไฮไลท์คือการ แสดงละครเวทีร่วมสมัยผังเต๋ที่เล่าเรื่องราวพิธีการในการแต่งงานของลูกบ๊ะบาหรือเพรนากัน
กีฬาในตำนานของชาวตะกั่วป่าครับ
ทั้งการจัดขบวนขันหมากการจัดทำพิธี
คือกีฬา
ยีป่าย พิธีไหว้เทวดา และ การที่จะทำให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนได้รับรู้ การขอพรให้คู่บ่าวสาวมีความสุขความเจริญ และพิธียกน้ำชาหรือผางเต๋ โดยธรรมเนียมปฏิบัติของลูกบ๊ะบาก็จะ
ใช่และช่วงนี้เขาบางบางท่านผ่านมาอาจจะเห็นว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันบริเวณถนนสายวัฒนธรรม
ใช้ยอดชาห้ารสในการทำพิธียกน้ำชา แก่ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย
ตอนนี้กำลังถ่ายหนังอยู่ครับ
สะท้อนวัฒนธรรมจารีตประเพณี
เอ่อเราจะเห็นพอพอครูลงมาไปหาที่บ้าน
อันเก่าแก่และก็เครื่องแต่งกายเชิง
แล้วเห็นเมนูปลาเก๋าดอกแดง
พหุวัฒนธรรม
ทำไมเขาเลี้ยงที่ดอกแดง
ซึ่งก็ถือว่าได้รับการตอบรับ
คำแรกเลยที่พูด ปลาเก๋า
จากผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างดีทีเดียว
ที่เอ่ออะไรที่ดอกแดงเขามีฟาร์มเลี้ยงปลาเก๋าหรือไง
สนใจก็ลองมาดูสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่
เราบอกไม่ใช่อะไรนะ เป็นปลาเก๋าพันหนึ่งซึ่งมีเขาเรียกอะไรนะมีว่าราชการจังหวัดพังงานะครับและ
ย่านเมืองเก่าตะกั่วป่าแล้วก็ที่โรงเรียนเต้าหมิงแห่งนี้กันได้
คุณกิติคุณจัญญาวิวัฒน์
โดยในปัจจุบันทุกวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมี
ท่านนายอำเภอตะกั่วป่านะครับ และแขกผู้มีเกียรติทาง
การจัด
ด้านหน้าครับทางเอ่อตรงคณะทำงานครับขอเรียนเชิญครับ
ตลาดถนนคนเดินที่ย่านเมืองเก่าตะกั่วป่ากันด้วย แล้วก็โรงเรียนเต้าหมิงเองก็จะอยู่ใกล้ๆแอเรียของย่านเมืองเก่าตะกั่วป่าที่จัดถนนคนเดินนี่แหละครับก็อยากจะ
รสดีของกิน
เชิญชวนให้มาท่องเที่ยวที่ตะกั่วป่ากันเยอะๆนะครับ
ถือศีลทรงธรรม ตะกั่วป่า